สวัสดีค่ะ พันนาพาเที่ยววันนี้มาพาเที่ยวที่ร้าน Camp Fire นะคะ เพิ่งเสร็จจากโรงพยาบาลแล้วก็วันนี้พกเพื่อนมาด้วยคนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง คือร้านน่ารักมากอะทางเข้าก็อลังการมากเลย เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะ ว้าว สวยจัง บรรยากาศคือปังมากจริงๆ เขามีดนตรีสดด้วยนะทุกคนตอนเย็นน่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาตอนเที่ยง อุ้ยน้ำใสด้วย อือดีอะ I love ขออภัยนะคะ วันที่ไปโรงพยาบาลก็จะหน้าสดจัดๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแล้วก็ไปดูเครื่องดื่มกันว่ามีอะไรบ้างนะ เรามาดูอาหารกันดีกว่า อุ้ยเมนูเก๋นะ กินอะไรเพื่อน
เออกำลังดูอยากกินกับเลส
มีเมนูแนะนำไหมคะ แบบถ้ามาร้านนี้ต้องทานเมนูนี้อะไรเงี้ย
จะมีเป็น
signature
เป็นซี่โครงบาร์บีคิวค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีเป็นเบอร์เกอร์หมูฉีกบาร์บีคิว
เบอร์เกอร์หมูฉีก
ก็มีเป็นถ้าเนื้อก็จะเป็นเนื้อสันในย่างจิ้มแจ่ว แล้วก็เป็นพวกไก่ย่างแคบหมูย่าง
อืม ข้าวผัดหรือแฮมเบอร์เกอร์ดีวะ เป่ายิงฉุบ <laughs> หนูเอาเป็น beef burger ละกัน ไม่เอาไม่ใส่มะเขือเทศนะคะ เธอเราชอบที่นี่มากมากมากเลยอะ คือมันแบบร่มรื่นมาก แล้วก็สวยมาก แล้วคือเราอะเป็นคนชอบน้ำใช่ไหม บรรยากาศคือดีมากๆ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอาจจะนั่งอ่านหนังสือกันกับเพื่อนนะ ก็แบบเธอมันดีมันเลิศอะดูดิ คือแบบเอ้ย happy แล้วก็กับข้าวเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะโอเคด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าคงอร่อยอยู่แล้วอะใช่ไหม คิดดูน้ำสิชอบมากเลยแล้วก็ใส่ด้วย เสียงเป็นอะไรเอ่ย <laughs> มัทฉะมาแล้วเพียวมัทฉะ <laughs> เขินเพื่อนตาแดงแก้วเขาสวยอ่ะ แก้วเขาดี อ๋อเขาหนีบมันกูนึกว่ามันมีที่เสียบหรอ ปิดได้ถ้าเราไม่กินนี่ มีกิมมี่คว่ำ <laughs> เรามาซิมกันนะ คือตอนตอนนี้ให้ร้านลำไพเพ็ญศรีเป็นที่หนึ่งในปากช่องตอนนี้ มาดูว่าร้านแคมป์ไฟสิเป็นจังใดนะจ๊ะ
What is it? อะไรอ่ะ โอ้แซ่บนะ
เอ่อ อร่อยนะ รสชาติเหมือนลำไพเพ็ญศรีเลย
อืม
แต่เบาแบบเบาไม่ได้จางนะ มัน light กว่า เข้าใจ feel ไหมอันอันนั้นรสชาตินั้น รสชาติเดียวกันแต่อันนั้นจะหนักจะแน่นอะแน่นแน่นเออ
เข้ม
แน่นแน่นเออ แต่แต่อันเนี้ยมันเบาแต่ไม่จาง แต่รสชาติเดียวกันเลย ถั่วชอบอร่อย ห้องน้ำต้องมาขึ้นชั้นสองนะจ๊ะ อู้อู้นี่คืออะไร อ๋อ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ปะ อ๋อ อู้เจ้าหมียักษ์ นี่ไง อุ้ยห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน ห้องน้ำดีเลยทุกคน I love ไปร้านไหนคือต้องไปดูห้องน้ำอะชอบอะ ว้าว ทุกคนอยากจะอวยว่าห้องน้ำเขาหอมมากอะ เขาใช้อันนี้ใช่ไหม มันหอมดี <laughs> มาแล้ว อันนี้ของแพรสั่งเป็นอะไรนะ ซี่โครงหมูเหรอ ซี่โครงหมู
บาร์บี
ชื่อเมนูคือซี่โครงหมูเลยใช่ไหม นี่ของเรา แฮมเบอร์เกอร์เนื้อจ้ากินกันเถอะ
มีความแบบ บอกไม่ถูกแต่เปื่อยมากอ่ะชิมดู
ยุ่ยใช่ไหม ขอชิมหน่อยนะ
อืม
อุ้ยมันหลุดออกจากกระดูกเลยเนาะ
ใช่ มันน่ามาก
อืม
แต่บอกไม่ถูกนะมัน feel แบบบอกไม่ถูก
ซอสอาจจะยังไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นไหม
ก็เข้มแต่บอกไม่ถูกอะเหมือนพิซซ่าเหมือนซอสพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยวะ
เออ อืม แต่หอม
อร่อย
หอม หอมแบบลมควันอะไรเงี้ย แต่ซี่โครงโคตรดีอ่ะ
เนาะ
อืม โห ลมก็เย็นโฮ้ยฟิน องค์รวมมันดีไปหมดเลยเนาะ มันถึงแบบวันนี้ที่เรามาแบบบรรยากาศ
อืม
อากาศไม่ร้อนมาก
วันไหนมันจะใช่ก็คือใช่เลยเนาะ
เอ อ
ตั้งแต่ได้จอดรถชั้นสองอะ ได้อยู่นะ ชีสเหรอ
อืม อืม
ไหม
เบอร์เกอร์เนื้อเฉยๆ แต่จริงๆเขาแนะนำ signature เขาคือเบอร์เกอร์หมูฉีกนะทุกคน แต่ว่าเราอะอยากกินเนื้อไง ก็ดื้อถาม signature เขาแต่ว่าไม่สั่ง แต่ขนมปังเบอร์เกอร์เขาโอเคอยู่นะ
อืม
คือจริงๆอ่ะ เป็นคนกินเบอร์เกอร์แบบไม่ชอบใช้มีดหั่นนะ ชอบแบบมือ
ไอ้เลยอืม
แล้วก็
ฉีก
กินเลยอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะนินทาคนเดี๋ยวมันเข้ากล้องไม่ได้ <laughs> บ๊ายบาย ถึงช่วงเวลาอ่านหนังสือคำคมมรณิสกิจใจ เรามาสุ่มเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้เราจะได้อะไร เพื่อนๆบอกหยุดนะ <laughs> อ่ะมึงบอกกูสิให้หยุด หยุด อ่า ได้หน้านี้พอดีเลย เดี๋ยวอ่านให้ฟัง If you are just beginning your journey, don't compare it to someone else halfway point. ถ้าคุณเพิ่งอยู่ที่จุดเริ่มต้นของการเดินทาง อย่าเปรียบเทียบมันกับกลางทางของคนอื่น การที่เราเริ่มทำอะไรสักอย่างเราต้องคอยเปรียบเทียบกับใครๆอยู่ตลอด เหมือนจะเป็นแรงจูงใจที่ดี แต่ดูดีๆมันก็เหมือนจะเป็นอุปสรรคมากกว่า โลกนี้มีคนเป็นล้านคน ถ้าเอาแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆ ชีวิตนี้คงไม่มีวันที่จะมีความสุข จริงว่ะ การที่เรายอมรับว่าเราเป็นใคร รู้ตัวเองว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้าง ทำให้เราภูมิใจในความสำเร็จทุกอย่างของเรา ไปคิดเงินกัน มาแล้วค่ะ มื้อนี้พี่แพรเลี้ยง <laughs>
ได้เลย
เรามาดูค่าเสียหายวันนี้กัน เบอร์เกอร์เนื้อที่บอกไปตอนแรกเนาะ สองร้อยห้าสิบ ซี่โครงของแพร สามร้อยแปดสิบ น้ำดื่ม น้ำเปล่า ยี่สิบ บาท มัทฉะของน้องนุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท วันนี้เราโดนค่าเสียหายไปทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ นั่งนั่งไปหน้าก็เริ่มมัน เรากลับกันแล้วนะทุกคนค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก พามาเที่ยวมากินข้าวธรรมชาติบำบัดนะจ๊ะ วันนี้กินหลังฉลองหลังจากลงวอร์ดเสร็จนะ ก็เลยไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวอะไรมากมาย แต่ว่าปกติก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวอยู่แล้วปะ ก็จะขอลาไปแค่นี้นะคะ ฝากร้านแคมป์ไฟในใจทุกคนด้วย เราชอบบรรยากาศพื้นที่กว้างขวาง เหมือนจะ pet friendly ไหมนะ อืม pet friendly ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติ๊งติ๊ง กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง แล้วก็ ดูซิคนอ้วนเดินขึ้นเนินแล้วเหนื่อย ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย please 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 บายบาย บ๊ายบายเร็วแพร บาย